าวดูทุกคน เรียกได้ว่าเป็นการนัดรวมตัวกันครั้งใหญ่นะครับสำหรับหมอลำแตกซวดๆบันเทิงศิลป์ล่าสุดทุกคนทางด้านพ่อการชัยวิไลศิลป์ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่านางเอกดาวค้างฟ้าเนี่ยคือใครนะครับโอ้โหทุกคนหลายคนเนี่ยก็ลุ้นกันนะว่าสรุปแล้วนางเอกที่พ่อการชัยได้มีการโพสต์เนี่ยหมายถึงใครใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้พ่อการชัยได้มีการเขียนข้อความเอาไว้นะครับบอกว่านางเอกสาวดาวค้างฟ้าถึงสนามบินอุบลแล้วเสี่ยนนท์กำลังไปรับตื่นเต้นจังนั่นเองครับและทุกคนเลยครับคิดว่าใครแต่ว่าคอมเมนต์ที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแม่บีนั่นเองนะครับวันนี้เรียกได้ว่าน่าจะครบทีมนะครับเพราะว่าวันนี้เราเห็นทั้งพี่แองจี้แล้วก็พี่หมอนอิงครับได้มีการออกมาเขียนข้อความนะบอกว่าวันนี้หัวหน้าวงแตกซวดๆบันเทิงศิลป์เนี่ย โทรหานะครับทุกคนบอกว่าให้มาแบบด่วนๆหาชุดพิเศษให้หมอลำแบบด่วนๆนั่นเองครับเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะเป็นการแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยหรือเปล่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าวันนี้พี่แองจี้ก็มาด้วยนั่นเองครับโอ้โหใกล้เวลาแล้วครับทุกคนอีก30นาทีเท่านั้นก็ต้องมารอติดตามกันนะทุกคนว่าวันนี้จะเป็นยังไงสำหรับหมอลำน้องใหม่แตกซวดๆบันเทิงศิลป์นั่นเองครับทุกคนวันนี้อิมข่าวกระแสก็โพสต์เหมือนกันนะว่าเขาเนี่ยรับโคศกหรือเปล่าถ้ารับนะพี่อิมข่าวกระแสจะบินไปถึงศรีสะเกษเลยนะครับทุกคนก็วันนี้ถือว่ารอจองหน้าฮ้านหรือว่าปูเสื่อทิพย์กันบางคนบอกว่าตอนนี้คือปูเสื่อทิพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับหมอลำน้องใหม่แตกซวดๆบันเทิงศิลป์อุ้มอิมเองครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนเข้าไปชมกันเยอะๆและคาดว่าวันนี้นะครับผู้ชมเนี่ยก็น่าจะแตะหลักหมื่นอีกเช่นเคยสำหรับหมอลำน้องใหม่นะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้เป็นปรากฏการณ์จริงๆอลิสนะครับทุกคนวันนี้อลิสน่ารักมากๆเลยแต่งตัวเป็นโอ้โหอลิสแต่งตัวเป็นแดนเซอร์ น้องอลิสแต่งตัวเป็นแดนเซอร์แบบนี้ครับทุกคนน่าจะกำลังบินนะครับมารวมตัวกันที่ คณะแตกซวดๆบันเทิงศิลป์อันนี้เป็นแดนเซอร์ น่ารักมากอลิสนะครับคุณแม่น้องอลิสเนี่ยก็เผยบอกว่าอลิสอยากไปดูหมอลำแตกซวดๆบันเทิงศิลป์นั่นเองโอ้โหวันนี้พร้อมมากเลยนะแต่ละคนนะครับและล่าสุดเขาก็มีการลงคลิปกันแบบว่าน่ารักสนุกสนานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนก็ถือว่าเป็นหมอลำน้องใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆเนาะในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับอย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสครับทุกคนเคยพูดเอาไว้เนาะในหลายๆคลิปนะครับบอกว่าอุ๋งอิงเนี่ยน้องไม่ได้ทำเล่นๆอย่างแน่นอนเวลาที่น้องฝึกซ้อมฝึกร้องฝึกรำต่างๆนะครับทุกคน มันเหมือนกับ เวลาที่เราได้ดูน้องไลฟ์สดอ่ะมันเหมือนกับน้องร้องเล่นธรรมดาแต่วิมองว่าน้องกำลังฝึกอยู่นะตอนนั้นอย่างเช่นน้องทำไลฟ์สดนี้ขึ้นมาเหมือนกันเวลาที่อุ๋งอิงร้องทุกคนจะเห็นความตั้งใจ ของน้องนะทุกคนที่มอบให้กับแฟนๆแล้วก็เหมือนกับฝึกฝนตัวเองไปในตัวด้วย อย่างที่วันนี้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยได้ออกมาโพสต์นะครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีเพดานที่สูงมากๆ คือน้องเก่งอยู่แล้วครับทุกคนแค่ฝึกฝนนิดๆหน่อยๆเท่านั้น ก็จะทำให้น้องเนี่ยไปได้ไกลมากๆ และคราวนี้ครับทุกคนอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะไปเรียนลำกรนี้เพื่อต่อยอดบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าในเรื่องของการเรียนเรื่องของการลำต่างๆครับทุกคนมันก็จะมีหลายแขนงเนาะมีลำเพลินลำกรอนลำซิ่ง โอ้โหหลายลำมากๆครับทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องจะเอาให้ได้ทุกทางจริงๆและน้องพัฒนาตัวเองเพื่อใครเลยครับทุกคนถ้าไม่ใช่ FC แฟนคลับที่คอยเชียร์น้องแล้วก็คอยสนับสนุนน้องมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเห็นหรือยังครับทุกคนว่าน้องทำเพื่อ FC แฟนคลับจริงๆครับทุกคนก็ถือได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ เริ่มจากความกล้าพัฒนาสู่ความเก่งนั่นเองครับทุกคนอย่างที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ได้พูดเอาไว้เลยตรงๆตัวเลยว่าหากวันนี้ไม่มีความกล้าต่อไปเนี่ยเราก็จะไม่มีความเก่งนั่นเองครับทุกคนเนาะตรงๆตัวเลยและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเคยพูดเอาไว้ด้วยนะเวลาที่เจอน้องๆที่มาสมัครหลังฮ้านหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องจะบอกน้องๆทุกคนเสมอว่าต้องกล้าแล้วก็อย่ากักความฝันของตัวเองครับใส่ให้เต็มที่แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยจะดีเสมอนั่นเองครับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องได้พูดเอาไว้กับน้องๆที่มาออดิชั่นหลังฮ้านหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับทุกคนเก่งมากแล้วก็เชื่อว่าพ่อแม่ FC แฟนคลับทุกท่านเนี่ยก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเพราะว่าน้องเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองจริงๆนะทุกคนก็คือมีอะไรก็คือฝึกเรียนฝึกร่ำเรียนตลอดนี่คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับลูกสาวก็ถือว่าปังมากๆแล้วก็อาจารย์บิ๊กภูรินทร์เขาก็ไม่ได้ออกมาชมใครง่ายๆแบบนี้นะแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งที่อาจารย์บิ๊กภูรินทร์ออกมาเปิดเผยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่หยุดพัฒนาแล้วก็ไม่เคยเอาเปรียบคนดูนะครับอาจารย์บิ๊กภูรินทร์เผยว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนที่แกะเพลงได้เร็วมากๆ2วันเนี่ยสามารถแกะเร็วกว่าอาจารย์นักดนตรีอีกเนี่ยทุกคนน้องสามารถแบบโอ้โหร้องเพลงบนเวทีได้ อันไหนที่เป็นไวรัลต่างๆนะทุกคนก็ถือว่าปังมากๆเลยทีเดียวครับแล้วก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเนาะนี่แหละน้องเคยพูดเอาไว้ว่าลาเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับนอกจากเสียงเพลงเสียงร้องเสียงลำนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็วันนี้เราได้ทราบแล้วเนาะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะไปเล่าเรียนครับกับทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับทุกคนเป็นลำกลอนเนาะเป็นลำกลอนเป็นอีกแขนงหนึ่งที่จะเอาไปใช้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อาจจะเป็นลำเรื่องต่อกรอะไรประมาณนั้นแหละครับทุกคน พัฒนาตัวเองไม่หยุดจริงๆสำหรับเด็กคนนี้ต้องยอมรับจริงๆนะทุกคน นะหลายคนบอกว่ารักนางเพราะว่านางเป็นแบบนี้แหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟโอ้โหปรากฏว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนี่คือแตกตื่นสุดๆวินาทีที่น้องปรากฏตัวนะครับวันนี้ทางด้านพ่อการชัยวิไลศิลป์ครับทุกคนก็ได้มีการอัปเดตนะครับให้กับพวกเราเนี่ยได้ดูกันวินาทีที่น้องนะครับไปเจอพี่ๆรถแห่ซึ่งวันนี้เอาโปสเตอร์ด้วยนะครับเอาโปสเตอร์คายอ้อไปให้พี่ๆรถแห่ใจบุญสาวด้วยใช่ไหมอันนี้อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับไปทำหน้าที่แทนพ่อโจนะครับทุกคนน่ารักมากๆนี่แหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไม FC แฟนคลับถึงให้การสนับสนุนน้องขนาดนี้นะครับไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็แล้วแต่พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็พร้อมที่จะ support สนับสนุนอย่างวันนี้ก็มีนะครับแตกซวดๆบันเทิงศิลป์ครับทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ เตรียมปูเสื่อรอได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสไปส่องความเคลื่อนไหวให้กับแฟนๆแล้วเขาก็บอกว่ามีนางเอกดาวค้างฟ้าด้วยนะไม่รู้ว่าใครเป็นนางเอกดาวค้างฟ้าพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับก็นะครับลองคอมเมนต์มาดูนะครับวันนี้ก็รอลุ้นกันว่าจะมีใครมาร่วมบ้างนะครับกับคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับแตกซวดบันเทิงศิลป์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยครับทุกคนที่ออกมาเปิดเผยนะครับเรื่องราวสุดประทับใจของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอย่างที่บอกว่าพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วเชื่อว่าทุกคนเนี่ยภูมิใจในตัวน้องเป็นอย่างมากเลยเนาะทุกคนคือมิมเองยังภูมิใจเลยว่าเฮ้ยน้องแบบไม่หยุดพัฒนาตัวเองจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวันนี้ก็จากปากอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับทุกคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนะครับให้แฟนๆเนี่ยได้รับฟังกันนั่นเองครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอุ๋งอิ๋ง เรียนรำกรกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็2 ทุ่มเนาะวันนี้เรามีนัดกันนะครับ เรามีนัดกันนะครับทุกคนที่ช่องพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับวันนี้ ที่ช่องพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับไปเจอกันนะครับทุกคนนะอย่าลืมแล้วก็ห้ามพลาดเลยวันนี้นะครับไม่มีบัตรเข้าชมด้วยแต่ใครอยากจะซื้อบัตรเท่าไหร่ก็แล้วแต่กำลังของพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับให้กับอิมด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อจากนี้นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยนะครับ